ผมไม่เคยแกล้งใครแรงขนาดนี้เลยเคยเคยไปวางยาถ่ายครับเนี่ย
แล้วเขาโกรธไหม
เขาท้องเสียจนเข้าโรงพยาบาล มาวันนี้ผมจะมาบ้านพี่คิมนะครับที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนัดพี่คิมไว้ว่าจะมากินบ้านพี่คิมแม่งแบบ
หลังใหญ่เบ้อเริ่ม
คือวันนี้จะมากินข้าวบ้านพี่คิมพี่คิมบอกเฮ้ยเดี๋ยวมากินข้าวกันตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ไปไปที่เทปไว้ป๊อปพี่คิมบอกว่าพาไปกินอาหารจีนเดี๋ยววันนี้จะมากินข้าวบ้านพี่คิม
อืมแล้วชวนใคร
นัดใครนัดใครไม่นัดนะนัดผมมากินข้าวที่บ้านเดี๋ยวไปดูนะฮะมันจะกินข้าวให้หมดบ้านเลยครับกินข้าวให้หมดบ้านเลยครับให้พี่คิมต้องร้องขอชีวิตผม
มีข้าวหม้อเท่านี้ไหมครับ
น่าจะมีน่าจะมีตีตายแอบแอบกินหรือเปล่าไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันไปหาพี่คิมครับ แม่สวัสดีครับเป็นไงครับแม่
โอ้ยสุขสบายลูกโอ้ยขอ้ให้ลูกนะสุขภาพแข็งแรงนะเจริญเจริ่ญนะลูกนะ
โอ ขอบคุณครับแม แม่ปีนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบสองลูก
เจ็ดสิบสองขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอมาฝากท้องนะฮะขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้าให้ลูกเจริญเจริญนะลูกจ้า
อันนี้เรากินไม่ได้ใช่ไหม กินไม่ได้เนอะโอ้โหมันซนจังนะเรานะฮะทำไมเราซนกันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกัดกันเอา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 อย่ากัดกันป้าป้าป้าเราเข้าไปข้างในแต่พี่คิมอยู่ไหนบ้างครับอยู่ไหนใช่ปะไป พี่คิม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจ เฮ้ยมาบ้านไม่ได้ตกอกตกใจอุ้ยขอบคุณมากอุตส่าห์มาบ้านพี่ขอบคุณมากตรงเวลาเป๊ะ
เสีย ตั้งแต่ครั้งที่แล้วผมบอกผมไปกินอาหารจีนอะพี่แต่ผมบอกว่าเออช่วงมันปิดโควิดแล้วผมว่าเออก็เลยอยากให้พี่คิมทำให้กิน
ไม่ได้กิน เดี๋ยวก่อน YouTube นี่เราไม่ต้องเตรียมเลยเหรอเธอเดินบุกเข้ามาบ้านฉันเฉยๆแล้วก็ไปสวัสดีแม่ฉันฉันไม่ต้องอะไรเลยเหรอ
ไม่ต้องเลยพี่มันไม่ใช่รายการนะพี่เดินมาถึงอ๋อสวัสดีครับโอ้มุมนี้นะครับผมพี่พี่
เอา จะได้ตกใจ
ถ้าถ้าเป็นรายการมาบ้านพี่ต้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันเดินผ่านมาโอ้โหรกมากเลยรกมากเลย
เออ ก็ไม่ทำทำของกินคือพี่อ่ะเป็นคนห่วงบ้านไม่ชอบให้คนมาบ้าน
อืม อ้าวไม่บอกละครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแต่ว่าพี่อ่ะรักพี่อ่ะรัก พี่ว่าแบบเออว่ะ
เป็นไงฮะ
พีทอ่ะน่ารักแล้วก็แบบอย่างคราวที่แล้วเงี้ยพี่ก็ไม่ได้เป็นตัวดังตัวอะไรอย่างเงี้ยนางก็ชวนไปนะ
ใช่ อืม เขาเขาพูดว่าเขาไม่ใช่ตัวดังนะครับ
อ่าไม่ได้ตัวดังตัวอะไรก็ก็ชวน
รู้จักกันทั้งประเทศครับไม่ใช่ตัวดัง
ว้า แล้วพี่ก็เลยเมื่อวันก่อนก็บอกกับแม่บอกกับแม่ยังไม่ได้เลี้ยงข้าวมันเลยเงี้ยแล้วก็
อื มกินข้าวให้หมดบ้านเลยครับ
คิดว่าวันนี้จะมากองใหญ่กว่านี้ก็เลยบอกให้แม่ทำข้าวขาหมูไว้ให้กิน
อันนี้ผมพูดจริงนะเทปช่องผมอะที่เกิดก็เพราะขาหมูเนี่ย
เอออย่าไปเปรียบเทียบเขาอาจจะอร่อยกว่าหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ผมอยากมาลองกินไงพี่ผมบอกไงว่ากินขาหมูที่ร้านกับการกินขาหมูที่ไม่ใช่ร้านอะ
ที่บ้านค่ะกินขาหมูที่บ้าน
เออนะผมจะจะมาลอง
มันก็อีกทรงหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปเอามา
เออดี
นั่งก่อนเดี๋ยวฉันแต่งหน้าก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวจะไปบอกให้ที่บ้านบอกบอกให้ที่บ้านทำ
เดี๋ยวให้ เอางี้ครับเดี๋ยวให้พี่คิมแต่งหน้าก่อนนะเพราะถ้าพี่คิมไม่แต่งหน้าจะเห็นตาเต้นเดี่ยว
ได้ยินนะ
ได้ยินเหรอพี่
อืมกินให้อิ่มกินซะให้อิ่มจ้ะข้าวอยากใส่หม้อเลย เพราะว่ากินให้มันกินให้อิ่มอิ่ม แล้วก็แอบประหวั่นใจนิดนึงว่าเกิดมากินตรงนี้หมดไม่เป็นไรเรามีแผนสองอย่างที่บอกเดี๋ยวเราจัดชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งเป็นขนมขนมกินแบบว่าล้างปาก
มาแล้วฮะขาหมูพี่คิมนี
ภัตตาคารบ้านพี่กินข้าวน้อยใช่ไหมกินข้าวน้อยใช่ไหม
่ ดู ไม่ผมกินเรื่อยๆครับพี่กินข้าวให้หมดบ้านเลยครับขาหมูที่นี่น่ากินมากครับผม
อืมไง
โอ้โหโอ้โห
เต้าหู้มันจะเค็มนิดนึงอ่ะ
อ่า
เพราะมันอบอมน้ำไอ้นี่ไปเยอะ
ผมทานแล้วพี่
กินเลยพี่ถามจริงตอนตอนเด็กๆมันมันมัน เราแม่เราก็ให้กินเยอะๆอย่างนี้เหรอหรือว่าเราเราเราเป็นอะไร
ผมเป็นอย่างนี้เองเขาเป็นห่วงพี่คิมที่จริงอ่ะเขาก็ไม่อยากให้ผมกินเยอะหรอกพี่
คิดว่าตัวเองกินได้ถึงอายุเท่าไหร่กินเยอะๆอย่างเงี้ย
นั่นเลยครับ <laughs> ผมนั่งดูดวงตัวเองครับไม่น่าจะอายุยืนไม่น่าจะอายุยืน
ตรวจไหมตรวจร่างกายไหมตรวจไหม
ตรวจพี่ตรวจ
ตรวจใช่ป่ะไม่เป็นไรใช่ไหม
ผมตรวจตรวจทุกครึ่งปีไม่เป็นพี่ตรวจผมไม่เคยเจอนะ
เหรอ
ไม่เคยเจอหมอเลยไม่เคยเจอหมอเลย
ไอ้ ที่ฉันพูดที่
เจอแต่หมอนวด
เธอกินไข่ทีละครึ่งฟองเหรอ
ครับพี่ อืม
ตั้งแต่ทำเทปมาไปกินกับใครสนุกสุดกินกับใครทรมานสุดคนนี้มันสนุกมากเลยในความรู้สึกของเรา
ส่วนมากสนุกตอนที่ผมได้แกล้งเขาอะแกล้งพี่เปิ้ลนะสนุกสุด
พี่เปิ้ลนาคอนเนี่ยนะ
ใช่ถ้าเทปนี้ลงก็ยังไม่ได้ออนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยผมไม่เคยแกล้งใครแรงขนาดนี้เลยแรงแบบ เคยเคยไปวางยาถ่ายครับเนี่ย
แล้วเขาโกรธไหม ฮะ
วางยาถ่ายให้เขาท้องเสียจนเข้าโรงพยาบาล
ใน YouTube เหรอ
ใช่พี่แล้วก็เอากล้องไปติดห้องน้ำตอนเขาไปขี้ แล้วสุดท้ายก็
ยังไม่ออนเหรอยังไม่ออนเหรอ
วันนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ออนครับ
อยากดูอ่ะ ตอนเคยแข่งกินแข่งแต่อายุเท่าไหร่แข่งกินนะ
ผมแข่งกินแต่อายุสิบเก้าพี่
แล้วอยู่บ้านกินปกติกินยังไง
ประมาณสักสี่จานเต็มที่ห้าจาน
สมมติข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวข้าวกะเพราไข่ดาวอะ
อ่ะ ก็สี่ถึงห้าจาน
ต่อมื้อ ชีวิตมันเปลี่ยนไปไหมเวลาเรามีช่อง YouTube ที่คนดู
คนมีทั้งคนรักคนเกลียดเยอะแยะพี่
แล้วทำไงเวลาเขาเขาเขียนด่าเยอะๆๆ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 เราทำไงกันต่อ
เราก็ฟังไว้พี่ก็ฟังถ้ามันมันจริงแล้วก็ไปปรับปรุงพยายามอย่ามาใส่ใจ
ไม่แบบไม่รู้สึกอารมณ์เสียอะไรเลยเลยเวลาอ่านปั๊บมันคนละเรื่องแม่งเหี้ยมันคนละเรื่องกับที่ที่กูที่ที่มึงควรจะด่ากูเลยนี่มึงด่าเรื่องนี้ได้ยังไงงงขอความกรุณานะคะขอความกรุณานะคะมึงจะด่าเหี้ยอะไรมึงก็ด่าแต่มึงช่วยกดกดกดไลค์กดแชร์กดกดดูยอดวิวแล้วคราวหน้ามึงจะได้มาด่ากูอีกเพราะไม่งั้นอะกูไม่มีแรงทำให้มึงด่า
มีพี่มี มีมีพี่มี มีพี่ อืม อืม แบบก็แปลกครับพวกนี้แปลกคนด่าส่วนมากจะเป็นคนเดิมๆแล้วมันมาด่าทุกคลิปเลยผมว่ามันเก่งนะ
แล้วทำไมเราไม่บล็อกมันอะเออ
ไม่บอกครับเพราะด่ามาดูกู <laughs> ด่า
โอ้ยพี่นี่ไม่ได้เลยนะด่ากูมากๆกูบล็อกรำคาญอันนี้ยังทนได้อยู่เนาะ ก็ทำไป
โอ๊ ทนได้พี่เพราะว่าผมก็มีครอบครัวต้องเลี้ยงครับ
ฟังแล้ว ทำไมมันดึงโศกดราม่านะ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 ลูกน้องกับบริษัทกี่คนเนี่ย
สิบ สี่
โอ้โหเจ้ามันไว้ทำไมเยอะแยะเห็นมาทีมันก็มากิน
สิบ สี่ ใช่อะไรออกแม่งมั่งดีกว่า
เป็นลูกน้องที่ดูมีความสุขทุกคนเลยเนาะกินแล้วแบบอารมณ์ดีทุกคนไอ้ลูกน้องบริษัทเนี่ยอารมณ์ดี
ผมผมไม่ได้เลี้ยงลูกน้องเหมือนลูกน้องครับผมเลี้ยงลูกเออจะบอกว่าทีมเรียกว่าทีมอะผมเลี้ยงเหมือนพี่น้อง
เลี้ยงเหมือนน้อง อ๋อไม่ใช่ลูกน้องเลี้ยงเหมือนพี่น้อง
ไม่ไม่ใช่ลูกน้องครับคือผมกินอะไรเขาก็กินนั้นนะครับ
ต้องย้ายให้นางนิดหนึ่งนะจ๊ะเพราะว่านางไม่กินไอ้นี่เท่าไหร่ นี่ชามที่เท่าไหร่หรอวะ
สี่พี่
สี่เหรอข้าวไปเข้าช่องนางได้เลยนะนางกินข้าวเก่งมากแต่วันนี้พี่ตั้งใจชวนมากินข้าวเฉยๆไม่ได้ชวนมาแกล้งหรอกเอาจริงๆอะ
ดีผมว่ารู้อยู่ว่าพี่พี่ไม่อยากให้พี่กินอย่างนั้นแหละพี่
ข้าว นี่ถ้าเกิดมันไม่มีเวลากินเงี้ยแล้วต้องรีบไปทำอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลากินข้าวห้าจานนานนะ
ถ้าห้าจานของผมเต็มที่ก็
กี่นาที
สิบห้านาทีถ้าฟุตลองแล้วประมาณอย่างฟุตลองเซเว่นอ่ะ
อืม
กำลังดีอ่ะสิบอันสิบอัน
โอ้
สิบอันพี่กินมีขนมจีบป่ะ
จะกินขนมจีบจริงเหรอ
ลุงเพื่อน
เธอกินไหวเหรอ
มาเลย
ทดา
บ้าป่ะพี่
ไง
นี่ทำเอง
ที่บ้านทำเอง
เดี๋ยวผมขอชิมเปล่าๆก่อนได้ไหมพี่
อุ้ยมันมีสองชั้นนะคุณ
พี่ไปหน้าหมู่
เฮ้ยมันมีร้อยลูกนี่หว่า
พี่ไปหน้าหมู่บ้านกับผมไหม
ร้อยลูกทำไม
เอาไปขายกัน
ขายหน้าหมู่บ้าน
เอาไปขายหน้าหมู่บ้าน
คือปกติพี่ก็ทำขายที่บ้านพี่เนี่ยทำขนมจีบขายทำนู่นทำนี่
อืม
อะไรอะ
อร่อย
<laughs> อะไร
ไส้มันหอมข้างในอ่ะ
โอ้จริง
มันมีหอมพริกไทยนิดๆ
นี่มันกุ้งกุ้งเท่านั้นเลยเนี่ย
ใช่แล้วมันหอมพริกไทยเดี๋ยวคนดูไอ้ที่มันจับผิดก็จะบอกว่าอ๋อมันช่วยพี่คิมขายของไม่ไม่พี่คิมชวนมาปกติมากินข้าวบ้านพี่คิมอยู่แล้วเฮ้ยอร่อยอร่อยป่ะ
อวย
ลูกใหญ่มาก
อร่อยอ่ะเอออร่อยจริง
เวลาชิมที่พี่เคยสอนคือให้กินเปล่าๆก่อน
เปล่าเปล่าก่อนอย่าเพิ่งจิ้ม
การกินอาหารเนี่ยเขาไม่ให้เขาไม่ให้ดมอย่างนี้นะ อีดอกขนมจีบไม่ใช่หิมึงดมทำไมวะ ทอมเขาเป็นอะไรจ๊ะดมใหญ่เลยนะน้องทอมน้องทอมของแม่เป็นอะไรลูกดมใหญ่เลย
มัน มันใช้ตามความถนัดมันพี่กิม โอ้ยโอ้ยมีคนโทรมาขอกินไหมเนี่ย เฮ้ยพี่สินเชื่อโทรตาม
ค่ะ
สินเชื่อ เอสซีบี
สินเชื่อเอสบี
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เธอกินได้เยอะที่สุดกี่ลูก
ร้อยเข่งเข่งมาสามสี่ลูก
กินไปสี่ร้อยลูกอ่ะกูทำไม่ทันไม่ต้องมากินร้านกูนะไม่ต้องมากินร้านกูนะร้าน
วันนี้เดี๋ยวผมเหมา เดี๋ยวว่างๆนี่จะให้พี่คิมพาไปกินที่ร้านอาหารจีนเนื่องจากพี่คิมหยุดงานเนี่ยผมก็เลยพามาบ้านพี่คิมนะครับ
พี่คิมไม่ได้หยุดงาน อีดอกกูไม่มีงานกูไม่มีงาน โควิดพูดซะดีใช่
วันนี้เป็นเรื่องงานยามดีมาก โอ้ยโทษครับ ฝากนะครับผมไงก็ฝากด้วยครับ
มัน
กดไลค์กด subscribe พี่ที่แหลกทางช่อง YouTube Facebook แล้ว follow ไอ จี ที พี underscore e underscore แหลกนะครับ กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มีพี่คิมเนี่ยทำช่อง YouTube ด้วย ถ้าสำหรับหลานๆสมัยนี้ก็จะเป็นป้าที่ใจดี ป้าที่ใจดีกับน้องๆเอาฝากด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
คุณไป มีอีก
เฮ้ย อะไร
พี่ไม่ไหวแล้วผมจุกแล้วพี่
บอกเลย